สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหวานมาเล่นน้ำทะเลอยู่ที่หาดเจ้าสำราญนะคะ ตอนนี้แดดกำลังร้อนมากๆเลยค่ะ แดดเปรี้ยงเลยค่ะ น้องหวานอยากเล่นน้ำแต่แม่ตัวดำจะดำแล้วนะคะ
เจ๊
อันนี้หนูกำลังทำอะไรอยู่คะ
พยายาม
ทำ
หา
ฮะ
หอย
หาหอย
แล้วก็บีบเอาไปใส่ผักกับอาทิตย์
เอาน้ำมาจากไหนคะเนี่ย
มาจาก
น้ำอะไรคะน้ำอะไรคะ
ใต้ น้ำ ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลย
ป่ามั้ง
ไปเอาน้ำทะเลกัน อุ้ยน้ำมันลึก
โอ้โหลึกมาก
น้ำลึกเปล่า อันนี้ลอยอะไรคะ นี่มันลอย
คลื่นค่ะ
หอย อุ้ย
ดู
ปูน้ำมันดูปู นี่จับปูไว้ปู ปูมันอยู่ในนี้ โอ้ยปูเต็มไปหมดเลย ปู โอ้ย ปูเต็มไปหน่อยเลยปะกุ้งอุ้ยเนี่ยน้ำมัน
ปูน้อยอะเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้แสดงว่าโตไปมันจะกลายเป็นปูม้าใช่ไหมคะ
ใช่เหรอ มันมีหลายอย่างนะปูแปะปู
นี่โอ้ย
ตัวนี้เป็น
จับ นี่จับ นี่เอาน้ำใส่หน่อยนึง
น้ำใส่หน่อยนึง
โอ้ ว่าระวังนะลูก อ่ะตักลง
ทะเลไอ้
อ่ะตัก
ทะเลโดดน้ำได้ไหมเนี่ย
ลูกตัก อ่ะรอ อ่ะตักน้ำเร็ว
มันไปเถอะ
ปล่อยปูไปเถอะอ่ะหนูตักน้ำสิลูก เอาถังรอ มันเดี๋ยวคลื่นมันมาค่ะ อุ้ยอย่าเข้าไปลึก น้ำนี่ไม่เหมือนน้ำชะอำนะ มันจะลึกกว่า อุ้ย อ่ะพอแล้วลูกพอแล้วลูก <laughs> น้ำที่นี่ไม่เหมือนน้ำชะอำนะคะ มันจะลึก ปูเต็มไปหมด ในน้ำลูกอ้าวหมดอีกแล้วเหรอโอ้ย นี่เราจะมาตักน้ำทะเลกันนะคะ รอตักน้ำทะเล อ่ะเร็วเร็ว อ่ะตักเร็วตักเร็ว เอานี่น้ำมันกำลังขึ้นอยู่อ่ะรอมันก่อน มาแล้วมาแล้วตักเร็ว เอาอีกเอาอีก อ่ะตักเลยตักเลยเร็วเร็วเร็ว <laughs> ได้เยอะเลย นี่หนูเอาอะไรทาตาคะเนี่ย
เราไปหาปูกัน
เอาอะไรทาตาลูกนะน้องมาแล้วน้องมาเล่นน้ำกับน้ำหวานแล้ว
นู่น ไปเล่นนู่น
อ้าว <laughs> น้องเลย
เล่นนู่น
จับมีปูเต็มเลยปูเต็มเนี่ยปูเล็กๆเต็มมาเลย
ตัวเล็กๆ
มาจับปูแล้ว
มันวิ่งเร็วมากเลยนะ
น้องทามาจับปูเร็ว ค่ะมาจับปูแล้ว ดูนะเดี๋ยวมันจะออกมา เมื่อกี้มันก็ ปู เอาปูลองเอาปู ปูไหม หนูไปจับปูดิลูกได้กี่ตัวแล้วเหรอ ฮะ น่ะตาได้หลายตัวแล้วนะลูกได้มาแล้วตาได้มาตัวแล้วตาได้
เยอะๆ
โอ้ <laughs> ตาทำไม
เยอะเนาะ
จับปูเก่ง ตาจับปูเก่งมากอ่ะตาเดินจับปูให้นะคะ เก่งมาก โอ้ยขุดดินด้วย ทำขุดดินหาอะไรครับ ทำขุดดิน
เอาอีก
ไปหาจับปูดิลูกจับปู จับ ได้ปะ
แม่เป็นหนึ่งนะ
ไปเอาอะไรลูก ปูตายหรือยังคะ
ยังค่ะ
ใช่เมื่อกี้น้องทำไปเก็บปูมาได้กี่ตัวแล้วคะ
500 ล้านตัวเลย
ไปเก็บปูมาอีกปะดูน้องขุดปูใหญ่เลย น้องทำขุดปูใหญ่เลย ได้กี่ตัวแล้วครับ
ตอนนี้หนูเห็นว่ามันมี2 ตัวอยู่
นะไป เดี๋ยวมันตายหนูอยากไปตักมาตักอย่างนั้นอย่างนั้นเลยลูกมันจะตาย
นี่กระตักไปนู้นที่กระตักได้หรือยัง
จับได้แล้วเร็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 วทำจับทำจับโอ้เอาปลาวิ่งไปใส่ถัง เจอไหมคะทำ
ทำอยู่นี่นะเดี๋ยวแม่มานะทางเอาเก็บตรงนี้ไปด้วย เก็บอันนี้ไปด้วย
<laughs> น้องหวานเห็นไหมคะ น้องทามเขาเล่นของเล่นแล้วเขาก็เก็บนะคะ เก่งมากเลย ทามเขาเล่นของเล่นเสร็จแล้วเขาก็เก็บ หวาน นะ ปูมันอยู่ในนี้เหรอลูก ทามขุดเจอปูไหมครับ ขุดจนเจอปูเหรอ ให้น้องไปเจอจับเจอปูให้น้อง เอาดินขึ้นให้น้องดินขึ้น หาปูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไป ใช่อย่าไป ไป พอแล้วไปเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ไป หวานไปได้แล้ว หวาน
กับน้องหวานแฟมิลี่ใหม่นะคะ บ๊ายบาย